ตรงนี้ก็เนาะเขาไถนานะคะนี่ ตรงนี้ก็ไถนาเนาะก็จะเป็นฟาร์มเป็ดเขานะคะเนาะ ตรงนี้จะเป็นฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่แล้วก็ไถนานี่ค่ะเขาไถเขาไถเขาเรียกไถ ไถแล้วแต่ว่าข้าวมันงอกแล้วนะเนี่ย เขาเรียกเขาเรียกเขามันเลียเนาะ เขามันเลียเนาะขอบคุณสิบสามล้านดวงใจนะคะก็หก เอ่ยสิบสาม love ก็หกล้านดวงใจนะคะเนาะตรงนี้เนาะมันจะมีรถไถด้วยนะคะ นู่นเขาปล่อยเป็ดออกไปแล้วไปดูเป็ดไหมคะ ปล่อยเป็ดลงเหมืองแล้วเนาะ อุ้ยถ่ายไม่ทันน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แก้วจะจอดรถไว้ตรงนี้เนาะ ไปถ่ายเป็ดให้ดูก่อนนะคะ เขาปล่อยเป็ดออกแล้วเมื่อกี้เนี่ย เสียงรถมันจะดังไงปิดก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปถ่ายเป็ดให้ดูเด้อ เขาเอาปล่อยเป็ดลงลงเหมืองแล้วเนาะ ขอบคุณนะคะ ถ่ายปล่อยเป็ดลงเหมืองแล้วโอ้ ทำไมจะเห็นภาพสวยๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แก้วจะไปถ่ายคลิปช็อตลงสักหน่อย เขาปล่อยเป็ดลงน้ำนะนั่นนั่นนั่นเดี๋ยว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  เดี๋ยวขออนุญาตเอาเอาอีกเครื่องหนึ่งถ่ายคลิปลงนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะเจ๊เปิ้ลขอบคุณ สวัสดีค่ะพี่เสน่ห์แม่น้ำโขงเนาะแม่แก้วจะไปถ่ายถ่ายเป็ดก่อนนะคะ โอ้ยมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวแม่แก้วจะแอบถ่ายตรงนี้ ลุงมีไข่ไหมลุง มีไข่ไหม มีไข่เป็ดไหม โอ้สวยสวยสวยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แก้วขอทำคลิปหน่อยนะคะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อเห็นเป็ดไหมคะเนี่ย ขอบคุณนะคะพี่เสน่ห์ พี่เสน่ห์แม่น้ำโขงเลิฟสิบสามครับแม่แก้วขอบคุณนะคะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแม่แก้วใส่ประแจให้นะคะจะได้ไปตามเพื่อนๆได้นะคะ ขอบคุณนะคะพี่เสน่ห์กลุ่มเพื่อนโค้ดพลสวัสดีค่ะแม่แก้วพามาดูเป็ดเด้อเดี๋ยว ขอทำช็อตหน่อยนึงนะคะทำเป็นไฮไลท์สักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเป็นไฮไลท์หน่อยหนึ่งนะ เดี๋ยวนะคะมาชมเป็ดกันค่ะ นี่นี่นี่เดี๋ยวแม่แก้วจะถ่ายเป็นไฮไลท์นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งกันเนาะสวยมากเลย อืมเขาปล่อยเขาเขาเป็นเป็นฟาร์มอันนี้เนาะมันเห็นแม่แก้วแล้วเนี่ยมันจะรีบกลับไปแล้วเนี่ย อืมวิวสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณสิบสี่เลิฟนะคะขอบคุณโค้ชพลนะคะขอให้หายไวๆเด้อ มาชมเป็ดกันนะคะเป็ด เป็ดทุ่งนะคะเป็ดทุ่งเนาะเลี้ยงหน้าแล้งเนาะพอดีเขาปล่อยน้ำเหมืองมานะคะ ก็คลิปนี้ก็มาชมเป็ดกันค่ะ จะขอทำไฮไลท์สักไฮไลท์หนึ่งนะคะ วิวสวยอยู่เนาะ มาชมเป็ดนะคะเป็ด ไข่เป็ดราคาดีนะคะนี่ แต่ว่าเขามีมีนามีทุ่งอยู่ตรงนี้เขาก็มาเลี้ยงเนาะก็ สร้างอาชีพสร้างรายได้ได้นะคะ ขอบคุณนะคะ โค้ชโพน วิวสวยมากแม่แก้วค่ะขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวขอทำไฮไลท์แป๊บหนึ่งนะคะ ถ่ายช้าๆหน่อยนะคะ แก้วขอนั่งถ่ายกันเนอะเป็นไฮไลท์สักหน่อยหนึ่งเนาะ ภาพสวยมากเลยค่ะเนี่ย ดูดูเป็ดเขาว่ายน้ำดีดูค่ะเนี่ย เนี่ยวิวสวยมากเลย มาชมวิวสวยๆนะคะ เขามาวิ่งเล่นน้ำตามกันเนาะ โอ้ยสุดยอดเนี่ยสุดยอดสุดยอดพี่แมม ภาพสวยไหมคะแม่แก้วทำไฮไลท์แล้วนะ ทำไฮ